รับรองนะฮะรับประกันแท้ยันเงานะฮะ นะครับที่นี่นะฮะเรามีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาเด้อนะครับ ถ้าไปตามเพจก็ระมัดระวังด้วยนะฮะเพราะว่าล่าสุดนี่ เซียนแท้ๆยังโดนเลยนะฮะพี่ชารีโอนไวนะฮะ นะล่าสุดโดนไปครึ่งหมื่นนะฮะครึ่ง
ระวังนะคะ ระวังของปลอม
ตามเพจเด้อบอกตามเพจตามเฟซเด้อค่ะเด้อของปลอม
ตามเพจนะคะ ตามเพจของปลอมนะคะ ของแท้ต้องมาบูชาอยู่ที่วัดปู่เท่านั้นเนาะพี่น้องค่ะ
แท้ยันเงา
ดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดใจก็บรรลัยทั้งสองทาง นะครับก็กราบนมัสการพระราชวัชรธรรมโสพล นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วก็ กราบนมัสการพระสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา นะครับกราบสวัสดีนะครับสำหรับญาติธรรมทุกท่านทุกคนสวัสดีนะครับ ครับผมสวัสดีครับเอาช่างภาพเรายังไม่มาเลยมามามา นี่นี่ตีเท่าไหร่ข้างหน้าเนี่ยตีหนึ่ง ตีสองโอ้โหนี่ไม่หลับไม่นอนกันเลยเนาะพี่เนาะ ไม่ยอมหลับยอมนอนกันเลย อ่ะ ฮะ ออกจากบ้านหกโมงหกโมงเย็น โอ้โหมาถึงนี่หกทุ่มแล้วก็นั่งคุยกันผมได้ยินหมดเลยไม่รู้คุยอะไรกันเนี่ยกล้องตัวนี้มันอยู่ใกล้พี่เหลือเกินเนี่ย แล้วผมก็ซูมลงมาฟังเสียงทีละคนทีละคนแล้วก็ตัวนี้ก็ฟังได้ นะตัวนี้ก็ฟังได้ นะตัวนั้นก็ฟังได้ เราพูดเรื่องสามีกันผมก็ได้ยิน เออ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเป็นความลับนะพี่เด้อเอาเป็นความลับเออเป็นความลับระหว่างเราสองคน <laughs> นะก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับญาติธรรมนะครับที่ เดินทางมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ไหนขอดูมือท่านที่เพิ่งเคยมาธรรมอุทยานครั้งแรกนะครับยกสูงสูงนะครับขอให้รวยครับ โอ้นี่สาธุเสียงดังเลยเนาะพี่เนาะเสียงดังมากเลยบางท่านยังไม่ตื่นนะแต่ก็ยกมือสาธุไปด้วยนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อถือว่าเราเป็น ญาติกันในหลายภพหลายชาตินะครับคนในประเทศไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราต้องมานั่งรวมกันต้องมานั่งเป็นเพื่อนๆกันอยู่เนี่ยหลายชั่วโมงเนาะไหนท่านไหนคิดว่าตัวเองมาไกลที่สุดวันนี้ลองยกมือดูสิครับมาจากไหนครับ กำแพงเพชรถ้าถ้าถ้าใกล้กว่าให้เอามือลงเด้อจากไหนน้องสาว กระบี่โอ้โหนี่ล่างเกือบสุดเลยนะ ที่ ที่ไหน กาญจนบุรีกับกระบี่กระบี่ไกลกว่าสองกิโล เออ ปาจีนใกล้กว่าสองกิโลที่ไหนครับ ฮะ ราชบุรีก็ใกล้กว่ากระบี่สองกิโลเท่ากันท่านจากไหนครับ ชน โอนนบุรีกระบี่ยังเป็นแชมป์อยู่ตอนนี้เดี๋ยวมาด้านนี้ก่อน เออจากไหนครับ เจียงใหม่เจ้า เอาเริ่มคู่ขี้สูสีกันแล้ว ระหว่างกระบี่กับเชียงใหม่มีไกลกว่านี้ไหม สุราษฎร์ธานี เอ๊ะกับกระบี่อันไหนไกล กระบี่เหรอโอ้โหกระบี่ยังเป็นแชมป์อยู่เอ้าไหนมีไหมไกลกว่ากระบี่ต่างประเทศมีไหมเนี่ยสปป.ลาวจากไหนครับ นครหลวงเวียงจันทร์ก็ยังใกล้กว่ากระบี่อยู่ เออโอ้นี่ขนาดมาจากต่างประเทศนะยังใกล้กว่ากระบี่อยู่ นครหลวงเวียงจันทร์ถ้าวัดจากตรงที่ผมยืนเนี่ยไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์ก็ราวๆประมาณสามร้อยสามสิบกิโลเมตรถูกไหมราวๆนี้นะครับเพราะว่าผมกับพี่ชายเนี่ยคนนี้พี่ชายไปซื้อเครื่องเสียงอยู่ตลาดแสนเจี้ยงมาขายในไทยอยู่ประมาณห้าปี ไปตลอดสองวันสามวันก็ไป เนาะนี่ฉะนั้นก็เลยคุ้นเคยกับพี่น้องชาวสปป.ลาวเยอะไปหน่อยนะครับเอ้าปรบมือให้กระบี่กันแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ นะอยู่ไหนล่ะกระบี่ลองยกมือซิเมื่อกี้อยู่ไหนอ๋อ นะพี่น้องนะครับอ่าส่วนภาคใต้นะคนนี้กำลังเปิดประตูเข้าไปก็แถวแถวนั่นแหละคุยกันรู้เรื่องนะเออ เนี่ยมาจากภาคใต้ มาอยู่กับหลวงปู่มาอยู่กับหลวงปู่ตั้งแต่ปีหกสองนะคนเมื่อกี้นะเออเขาก็แถวคนคนกระบี่นั่นแหละ เออ นะก็ยินดีต้อนรับนะครับไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่สปป.ลาวมาเลเซียฮ่องกงไต้หวันนะครับโอ้โหเยอะนะวันนี้ต่างชาติเยอะนะ นะ ชาวต่างชาติเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มสวยมากเป็นคนที่มีจิตใจดีมากและเป็นคนที่มีระเบียบมากมิฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ลุกยืนนะพี่เด้อนั่งแบบนี้แหละ นะนั่งแบบนี้แหละ <laughs> นะหลวงปู่ท่านตอนนี้ฉันเช้าเพิ่งเสร็จนะครับหลวงปู่ท่านฉันเช้าเพิ่งเสร็จเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดประตูให้หัวหน้าก่อนนี่หัวหน้าผมนะครับเอาเชิญเชิญครับหลวงปู่ฉันเช้าเสร็จก็ ท่านก็จะฉันยาอีกเราๆประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีรอได้เนาะพี่เนาะ รอได้เนาะ เออบางคนบอกรอไม่ได้ไงกูมาตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย <laughs> โอเคนะครับรู้เรื่องกันเนาะนะครับก็ถือว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อนะครับก็มีโอกาสนะครับ วันนี้ก็มีเจ้าภาพจะถวายไฟโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับพร้อมติดตั้งนะพร้อมติดตั้งด้านหน้าก็เริ่มติดแล้วนะครับตอนนี้มีเจ้าภาพมาร่วมเป็นเจ้าภาพติดโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์แล้วประมาณ มาร่วมเป็นเจ้าภาพประมาณหกสิบต้นนะครับตอนนี้ได้ประมาณหกสิบต้นต้นละ สามพันห้าร้อย บาทก็มีต้นละ หกพันห้าร้อย บาทก็มีนะครับแล้วแต่เจ้าภาพเนาะแล้วแต่เจ้าภาพมีความประสงค์หรือว่าเราอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งก็สิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยก็สามารถร่วมได้ นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพได้ นะครับเรารวมๆกันหลายคนเราก็ได้หนึ่งต้นสองต้นเหมือนกันก็ เราก็ช่วยๆกันดูแล รักษาธาตุขันธ์นะครับช่วยกันดูแลรักษาธาตุขันธ์หลวงปู่ช่วยกันเนาะเราจะไม่จานไม่เจิมไม่จับไม่อะไรนะพี่เด้อเหรียญ ที่มีรูปหลวงปู่แล้วเราก็เอาไปห้อยเพื่อเป็น ที่ระลึกนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกเพื่อระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับเนาะเหรียญเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เรานะครับถ้าเราเชื่อว่าเรามีความรักความศรัทธาในองค์หลวงปู่เหรียญนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ทันที นะครับนะอยู่ที่ตัวเราด้วยเนาะ นะครับก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องเด้อที่มาแล้วได้ร่วมบุญถวายเทียนถวายผ้าไตรถวายจตุปัจจัยนะครับถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสสั้นๆเอาไว้ข้อหนึ่งว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการสละทิ้งไป หรือว่าเป็นการที่ สละทรัพย์ภายนอกสู่ทรัพย์ภายใน นะครับเป็นการสละทรัพย์ภายนอกสู่ทรัพย์ภายในถึงจะเป็นทรัพย์ที่อนันต์เป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ นะครับมิฉะนั้นนะครับก็ โอ้โหเนี่ยหลวงปู่ฝากอาหารมาให้ท่านรู้ว่าผมไม่ได้กินข้าวเช้าสาธุนะครับ <laughs> เดี๋ยวท่านไหนอยากแบ่งเดี๋ยวรอประมาณสักเกือบเที่ยงนะนี่ เด้อสาธุครับหลวงปู่นะครับ เออ ในทุกวันหลวงปู่ท่านก็จะฝากออกมาแบบนี้แหละเนาะก็ ถือว่าเป็นบุญของลูกหลานนะครับ นะก็ ครับ อ้าวนะครับ เอออันนี้อันนี้ร่วมบุญถวายหลวงปู่ใช่ไหมโอเคนะครับถ้าถวายหลวงปู่ให้ระบุถวายหลวงปู่ใช้ส่วนตัวนะครับแล้วก็ถ้าจะร่วมไฟโซลาร์เซลล์ก็ แยกเอาไว้นะครับเราจะได้นำไปซื้อไฟโซลาร์เซลล์มา เพื่อติดตั้งนะครับเนาะก็จะมีทีมงานช่างที่ติดตั้งอยู่ทุกวันนะครับ อันนี้คุณวิสิตนะครับห้องสุขคุณ คำพองห้องสุขนะครับนส สุภาวันสุภวรรณนะครับห้องสุขนะครับคุณ บุญสมคำศรีนะครับร่วมกันถวายจตุปัจจัยหลวงปู่หนึ่งหมื่นสามร้อยบาทนะครับสาธุ นะครับท่านไหนสาธุขอให้ได้บุญเท่ากันกับพี่เขาเด้อ นะขอให้ได้บุญเท่ากันนะครับ นะ ท่านท่านฉันเช้าเสร็จท่านพักฉันยานะครับช่วงที่ท่านพักฉันยาอยู่ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆเนาะพี่เนาะนะครับเออบางคนก็เพิ่งตื่นก็มี มามาจากไหนครับ กำแพงเพชรโอ้โหเป็นจังหวัดที่อาจจะรวยที่สุดในประเทศไทย นะครับหรือว่ากำแพงก็ยังเป็นเพชรเนาะพี่เนาะ เออ <laughs> ทัวร์จากกำแพงเพชรนะครับตำบล ทุ่งทองนะครับอำเภอทรายทองวัฒนานะครับร่วมถวายหลวงปู่อีก หนึ่งพัน บาทนะครับสาธุนะครับอนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับไม่ว่าเราจะ ร่วมกันในทางช่องไหนนะครับการถวายไฟโซลาร์เซลล์ พี่สาวอยู่ไหนเนาะมาหรือยังเจ้าภาพยกมือซิ อ๋ออยู่ด้านนอกเนี่ยไปเจอกันที่วัดบวรที่กรุงเทพมหานคร นะครับเจอกันที่วัดบวรนะครับ ได้ร่วมถวายโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์มานะครับหกต้นแล้วก็ผมเพิ่มให้เป็นสิบต้นเลย นะครับนะเออ